น้องแจมคะพี่กี้ฝากให้ป๊อปกับพี่หยกด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวไปให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ๊ยไปเรียนวันนี้เหนื่อยใช่ปะ
เออใช่ดี
การบ้านเยอะมากเลย
พี่ป๊อปพี่โย
ค่ะ
ค่ะพี่กี้ฝากมาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บาย อะไรอ่ะ
อะไรอะป๊อป มันไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
กระดาษเปล่าๆอ่ะ
เอาไปแล้วว่าจะถามเนี่ยถามใครดีอะป๊อป
เข้าบ้านก่อนเถอะ ก็กระดาษเปล่าๆเนี่ย
ใช่มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อะไรของกี้เนี่ยกี้คิดอะไรอยู่เนี่ยโอ๊ย
กี้ทำอะไรเนี่ยเปล่าทั้งกระดาษเปล่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
งงมากเลย งงมากเลย
พี่ป๊อปพี่โยพี่กี้
ค่ะคะ
ค่ะ
เตารีดมาให้ เอา
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เตารีด
อะไรเนี่ยกี้
ร่วมไม่ต้องใช้ความร้อนอ่ะ
เออใช่
หยกลองดูไหม
มันคือจดหมายล่องหนเหรอเนี่ย
น่าจะลองดู
โอเค
เสียบปลั๊ก แล้วต้องรอเตารีดให้มันร้อนก่อนใช่ไหมเนี่ย
น่าจะนะป๊อป เอาสักเท่าไหร่
เขาว่าเตารีดร้อนแล้วแหละหยก
โอเคงั้นเรารีบเลยเนาะ
เอาเลยจัดการ เฮ้ย กระดาษจะไหม้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอยากว่าไม่ไหม้หรอกป๊อป
ไม่ไหม้แน่นะ
จริงๆเฮ้ย
เฮ้ย กินออกวิ
เฮ้ยตัวไอ
ตัวไออ่ะ
อะ ไล่ต่อล่ะ
ตัวไอไออะไรอ่ะ
ไอเลยล่ะกี้จะเขียนว่าอะไรล่ะ
ไออะไรอะ อะไรอะ M
M เหรอ ตัว I
I S
S
เฮ้ยตื่นเต้น โอเค
โอเค
I miss you
โอ้ยกี้
คำพูดแค่นี้อะทำไม
แค่เนี้ยกี้แกล้งทำไมเนี่ย
กี้พูดไม่ได้อะคำแค่เนี้ย
หรือว่ากี้มันคิดอะไรอยู่แน่ๆเลย
แกล้งพวกเราไงเล่นให้พวกเรางงกันเล่นไง
ใช่โอ้ยคิดตั้งนานกว่าจะเขียนเราจะรู้ว่ามันคืออะไร
งงมากเลย อะไรของกี้เนี่ยอย่า ไม่รู้จะหาคำไหนพูดกับกี้จริงๆเนี่ย
แล้วเจ้าตัวเขาไปอยู่ไหนเนี่ยคะ
กี้
กี้อยู่ไหน
นางงามเดินหรือเปล่าเนี่ย
โอ้มาสักที
มาเลยมาเลย
มานี่เลยมาเคลียร์เลย
มาเคลียร์เลยอะไรเนี่ยมันคืออะไร
กี้ทำอะไรเนี่ยปวดหัวจะตาย
ใช่มันคืออะไร
อ๋อเนี่ยนะ
อืม
เออกี้ทำเล่นๆแหละ
โหแล้วมันคืออะไรทำไมเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยคะ
เออ
เออก็โดยปกติอะนะสสาร จะมีอุณหภูมิจุดเผาไหม้อะ
อืม
แตกต่างกันไปทำให้
อ๋อ
ระยะเวลาในการเผาไหม้เนี่ย แตกต่างกันไปด้วย
อืม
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 โคตรชัวร์เลยเชื่อน้ำมะนาวเขียนไหมน่ะ
จะไม่เหลือเลย
โอ้นั่นไง
ในน้ำมะนาวมีกฎฟิสิกส์เรียนมาเรียนมา
เออ
เวลากี้เขียนแล้วตัวรีดถูเงี้ยมันจะเป็นตัวอักษรนี้
อืมใช่ไง
เออ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้ารีบไปนานๆมันไม่ไหม้อะคะกี้
ก็ถ้าเรียนนานก็ไม่นะแต่กระดาษมันจะไหม้กับตัวอักษรที่เขียนด้วยน้ำมะนาวอ่ะ
อ๋อ
ถึงว่าตอนที่รีดแต่เมื่อกี้กินออกเลยนึกว่าจะไหม้หมดทั้งแผ่นละ
งั้นแสดงว่าถ้าเราวาดรูปไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังใช่ไหมไม่ให้กระดาษมันไหม้ใช่ป่ะคะ
ใช่จ้ะ
แต่ก็สวยดีนะเนี่ยอาร์ตดิ
ใช่
อืม
แต่ข้างหลังก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ
ถูก
ปวดหัวมาก
จ้า
งงมากเลยน้องเอาของมาให้อะไรเนี่ยตอนแรกก็นึกว่ากระดาษเปล่ากำลังจะฉีกทิ้งละ
ใช่
อืม
ถ้าไม่มีเตารีดนี่ทิ้งเลยนะคะเนี่ย
จริงๆ
เออเราทำกันถูกได้ไงเนี่ย
ก็เตารีดไง
ความร้อน
ก็รู้เอออ๋อ
ความร้อนเออ
เออ เรียนมาเหมือนกันรู้มาเหมือนกันเออแหม
เออ เออ
เออ
อุตส่าห์เล่นอ่ะ
5 โมงแล้วอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกี้กลับบ้านก่อนนะ
มันเป็นเร็วนะก้า
กลับบ้านก่อน
ผมเพิ่งกลับจากเรียนแป๊บๆเองอ่ะ
เออ
กลัว
ทำกันบ้านอีกแล้ว
โหปวดหัวมาก
งั้นก็ ทำกันบ้านเถอะหยกกี้ก็บ๊าย
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊าย
บาย
ค่ะ
บายดีๆนะคะบ๊าย
บ๊ายบายดีนะ
เจอกัน
บาย
จ๊ะ
จ้ะ
ค่ะ ทำมาทีปวดหัว
Oh yeah.
เอง
อะไรนะเดี๋ยวแล้วอ่ะ
กลับบ้านพอแล้ว
ทำอะไรเขาไว้อะอันนี้ทำอะไรเขาไว้น่ะทำอะไรเขาไว้อะ ดู ขา
ไม่ไง
สามคนเนาะ
อ้าว อะไรคะ
นี่ช่างกล้องช่างกล้อง อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ฉันจะลองไปบอกรักเธอ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคำที่เหมือนเธอแค่ขอให้ฉันได้พูดว่า love you ฉันจะไม่มีทางออกให้ฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู